อะไรวะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
มองกล้องกันเลย คนนับมัน
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
โอ้ย แม่สิกิน
โอเค
โอเค มาจ้า มาพี่น้องจ๋า เบิ่งแม่ เฮ้ย เส้นแม่ มันจ่มดีหลาย ผัวจ่มดีหลายแม่ หนูจัดให้แบบว่าจุกๆ เลยค่ะแม่จ๋า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มื้อนี้หลาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่ากะทินะคะ แม่ขา เบิ่งนี่ นี่ไง ป๊าบอกว่าเอาลูกชิ้นปลาเยอะๆ นี่ เจ้ากินให้หมดนะนี่ เลี้ยงซาบลาบอยู่นี่ เอา
มันเป็นถาดเนาะ
มา หนูจะม้วนเส้นให้ ป๊าด แม่มึงในเส้นไม่อ้วน
อ๋อ เยอะ
แม่ดูเส้นมันสิ
ๆ อย่าเฟือยเลย
เอาเท่านั้นก็ละ เอเซสซอรี่ก็หยิบเอานะจ๊ะ คุณพี่
ชิมแล้วตี้
แซ่บ เสื้อหนูนี่
เมื่อกี้จิ้มในกระทะ
ระดับแม่ค้าแล้ว
จิ้มในกระทะมาทิ้งนะ
เอาเลยชิมด้วยนี่
อร่อยจริง
ใช่ปะ อย่าลืมให้โบนัส อย่าลืมให้รางวัลเด้อ อร่อยปะ
ผมว่า
มันเป็นนัวๆ หอมๆ มันๆ กะทิเนาะ ไม่เผ็ดจริงๆ
มันจิ๋ว
ว่าใจแม่
ก็คือกินแล้ว
เหรอ
มันจิ๋ว
คือตรงไหน ก็กลิ่นพริกไง
นั่นแหละ จิ๋วพริกนั่นแหละ เป็นอย่างอร่อยอ่ะ
ไม่ได้กินกะทิแบบลาวๆ อีสานมานานเนาะ ทีนี้เฮา
กินต่อเลย <laughs> เฮ้ย แมงวันอย่ามากวนนะ
แมงวันมันมักดีนี่ ไม่ มันได้กลิ่นชะอมหนู
นั่นแหละ ของชอบมันแหละ เหมือนสตอเลยเนาะ
ใช่
ผัด
กลุ่มเดียวกัน
พริกแกง โอ้ มาจากไหนไม่รู้
อร่อย
ถูกใจมาก
กินให้หมดเด้อลูกชิ้นน่ะ
อันนี้เด็ก
หอมผักชีลาวพี่น้อง แซ่บแฮง
อร่อยจริง
บักแตงก็มีเด้อเนี่ย
มีพริกแห้งด้วยว่ะ
เอา ก็ต้องใส่แต่เนาะ
อ๋อครับ มันจะดีดลูกตา ยกไปสูงๆ
บักเส้นมันยาวละ
หอมมาก
หนูกินเพื่อสุขภาพอย่าว่าหนูเด้อแม่เด้อ มันแซ่บ เอา
ไปซื้อนมมาแล้ว
จ้ะ สวัสดีครับยายเขาเหรอ อ๋อ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับแกรนด์มาสเตอร์ในกล้องเร็ว สวยปานหมา มาหนูทำให้ อ๋อ จะกินอันนี้ก่อนใช่ไหม อ๋อ แกรนด์มาสเตอร์อยู่กับยาย แกรนด์มาสเตอร์ในกล้องก็มีลูก
แกรนด์มาสเตอร์มันสิมาสิยาย ได้ขนมแล้วก็ย่างมาพาไปเล่นแบบใดล่ะ
ก็ปลาขาวก็แซ่บ มันจะดีครับจ้าหอย หอยให้ไหน
ปูน เส้นมันยาวๆอยู่ ดีดปั๊บไป ไอ้ยากเลยกันนี่ <laughs> อิ่มเลย
แซ่บแฮง
อร่อยมาก
ไม่ต้องให้อีก
ยายให้น้องอยู่ไกลอีกดูสิ อีมักสิหาแหบ
ดูที่มันแหบ
มันแหบ
อันนี้เอานมไปให้มา
จะมาป้อนหมาม้าเหรอ ป้ามาอย่าง เอาไปก็นั่นถ้ากินเอง อร่อยเนาะ
สุดยอดอีหลีว่ะ
น้ำยา อร่อยจริง กินต่อ
จิ้มจิ้มข้นๆ ทำแบบข้นๆ นะ อร่อยมาก
เสียดายไม่มีกระถิน ไม่มีกระถินอ่ะ
กัดว่าเจโปว่ะ
มีอยู่แต่เหมือนเจโปอันนั้นมันเค็มอ่ะ ของที่ป้าซื้อมา ต้องหัวไชโป๊หวาน
แต่ไอ้คนหยิบมันหยิบผิด เพราะเราบอกว่าเอาแบบหวานกินกับขนมจีน มันหยิบตัวนั้นให้เย้ย เลยมันตำไข่เจียว <laughs> ตำไข่เจียวอร่อยอ่ะ
เอาจานมา
ไอ้นั่นก็กินโจอยู่หลังกล้อง กินขนม
เส้นมันหมดละ เหลือแต่เครื่อง เอาไปเนี่ย ใส่เยอะๆ นะม้า ลูกชิ้นปลาน่ะ ใส่เยอะๆ นะม้านะ
เอาหมดแล้วเอง
เก่งด้วยเนี่ย
ลูกชิ้นปลาแป๊บเดียวก็หมดแล้วแค่นี้ มีลูกเต๋าก็จะกินลูกเต๋า
แซ่บแฮง เอาไปกะทิแซ่บๆ ผู้ใดมักกินกะทิอะ
นัวๆ อร่อยมาก
มันๆ นัวๆ หอมๆ สดน้ำอ้วน แซ่บหลายกะทิจิ้มหน้า
เออ ไม่ดีใจหน้าเนี่ย ลูกพี่ดูลูกพี่ ลูกพี่จะมาสิงอีกแล้ว สิงทั้งวันน่ะ
เดี๋ยวจะล้มนะ จับลูกไว้ข้างนึงอ่ะ อย่าเข้าเฟรม เอาเข้าไป แม่กินโชว์เอง
เยี่ยม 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 ลูกพี่บอกเยี่ยม ใบเว้ย ใบเว้ย ห้าได้ปะ
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
มองกล้องกันเลย คนนับมัน
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
โอ้ย แม่สิกิน
โอเค
โอเค
หนึ่ง สอง
โอเคนะ
หนึ่ง สอง สาม
โอเคนะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เออ เมื่อยแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
เอ้า มาเลยใส่ตรงนี้แล้วนุ
เจ้าอิ่มหยัง เจ้าคือเลือกปานนั้นอยู่ ยูทูบ
อะไรอะ ไปแล้ว
อ่ะ สดอ้วนเลยเร็ว
โอ้ย
แซ่บอีหลีว่ะ เนาะ
ไปกวนเขามานี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาฝาชีเข้าไปเด้อ ไปลวกเส้นใช่ ก็เอาทิ้งเด้อ อยู่ในกระทะข่อยเจ้าก็เอาทิ้งเด้อ
แล้วก็หลังก็กวาดแฟบ เกลี้ยงกริบ
เสียดาย
ก็เดี๋ยวก็จะไปทำเมนูสุดยอดอีกแล้ว
พี่น้อง แซ่บอีหลี เอาปิดรายการ
เอานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับสวัสดีครับ